ครับสวัสดีครับผมเจอกันกับช่องคักขนาดคือเก่าครับมื้อนี้เฮาสิมากิน นี่ครับ ยำหอยนางรมครับ พอดี ไปซื้อมาให้เพิ่นยำให้นะครับผมเห็นมันโตใหญ่นี่ครับ ก็คือก็เลยซื้อใส่กับ ใส่ตลับนี่มาพร้อมครับ นี่ครับกับ ผักเกษตรอ่อน นี่ครับ เครื่องของเพิ่นนี่สะใจดีครับเนี่ย ชิ้นบักใหญ่นะครับเนี่ย ตอนบักใหญ่ครับ อืม อืม บ่ได้กินยำแบบนี้โดนเนาะ รสชาติมันสิออกส้มๆ ส้มๆแล้วก็หอมพริกเผาครับ ครับ เอามาหลายกล่องเลยครับ นี่ เดี๋ยวแกะลองเบิ่งครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆซั่นดอก นี่ครับ นี่เป่งๆเลยนะ อืม อืมหอมกลิ่นหอย นะครับ ลงเลย ในตลับหนึ่ง มันสิได้บ่หลายเลยครับคันตัวใหญ่เท่าใดแฮ่งได้น้อยครับ นี่ครับ อืม อืม ผู้ใดมาอีกเนาะบัดเนาะ เสียงมอไซค์ โอ้บ่แม่น นึกว่ามันสิขี่มาเสียงคนงานครับ โอ้ หน่วยใหญ่ดี อืม เดี๋ยวแกะอีก นี่ครับแหงน้อยเท่าใดแหงได้น้อยครับ สิน้อยสิหลายบ่เกี่ยวครับ คันเราอยากสักอย่าง นี่ครับ อืม คันกินแบบพอดีบ่มีบักนาวครับ มีบักนาวนี่สิสุดยอดเลย อืม อืม มีแต่เครื่องนะครับอยู่นี่ ตอนหอยได้หน่อยครับ อืม หมากและอดีตครับ โอเคแล้วครับเนาะ คลิปนี้ ฝากไว้ซ้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มีแต่เครื่องครับ หอยมาแล้ว ขอบคุณมากๆครับที่ติดตาม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอาละ